เงินดิจิตอลเฟสสามประกาศไทม์ไลน์ชัดแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้รับกันเมื่อไหร่คลิปนี้มีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะและสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลเฟสสามที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ประกาศรายชื่อคนที่ผ่านเกณฑ์เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทและจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่นะคะนั่นก็คือทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมาระบุเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลเฟสสามซึ่งจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก จนถึง หกสิบ ปี แต่เนื่องจากกลุ่มนี้นะคะมีอยู่ราวๆ สิบหก ล้านคนที่ไม่ติดเงื่อนไขรายได้แล้วก็ทรัพย์สินตามหลักเกณฑ์รัฐบาลก็ยืนยันว่าได้เตรียมการไว้แล้วนะคะว่าจะได้รับกันทุกคนเพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะขอแจกให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อนเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเริ่มที่จะใช้ระบบดิจิตอลได้ง่ายเพราะว่ามีความเข้าใจในด้านของเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ส่วนการเชื่อมระบบชำระเงินตอนนี้ก็มีการหารือกับสถาบันการเงินทุกแห่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระบบ Open Loop แล้วและทุกแห่งก็แสดงความพร้อมในการเข้าร่วมระบบแล้วเหลือเพียงขั้นตอนในรายละเอียดปลีกย่อยแล้วก็มีระยะเวลาในการทดสอบระบบนะคะซึ่งก็คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการทดสอบระบบให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะยังอยู่ในกรอบเวลาเดิมมั่นใจว่าสามารถโอนจ่ายเงินได้ในไตรมาสที่สองอาจจะเป็นในช่วงเดือนมิถุนายนหรือว่าอย่างช้านะคะก็อาจจะเป็นในช่วงต้นๆของไตรมาสสามก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเอง โดยไทม์ไลน์นะคะก็มีการระบุว่าในช่วงเมษาถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อว่าใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลเฟสสามนะคะนั่นก็คืออายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองและที่สำคัญนะคะคนที่อายุ สิบหก ปีอันนี้บางคนคิดว่าเอ๊ะเราครบ สิบหก ปีแล้วเราต้องได้จริงๆนั้นจะต้องเกิดก่อนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะก็คือมีอายุครบ สิบหก ปีในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ย จะยังไม่ได้เงินดิจิตอลนะคะถึงแม้ว่าเราจะเข้าเกณฑ์ทุกเรื่องก็ตามนะคะตรงนี้เมื่อเขามีการประกาศรายชื่อระบบอะไรต่ออะไรรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการโอนเงินดิจิตอลเฟสสามเข้าให้กับทุกท่านได้รับใช้นะคะก็ซึ่ง ระยะเวลาการใช้เนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามส่วนที่ว่าจะใช้ได้ตรงไหนยังไงบ้างตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างแน่ชัดว่าจะต้องกลับไปใช้ที่อำเภอหรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเรานะคะก็เลยทำให้หลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่าอาถ้าหากว่าลูกเราเรียนอยู่กรุงเทพแต่ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะต้องกลับมาใช้ที่เขตอำเภอเขตบ้านของเราจะทำให้การเดินทางไปกลับมาลำบากหรือเปล่าจะสะดุดสำหรับเรื่องของการใช้สิทธิ์หรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็คงต้องมารอดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะทำยังไงจะยังคงเงื่อนไขแบบเดิมหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆสำหรับดิจิทัลเฟสสามกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีก็น่าจะได้รับเงินกันในช่วงปลายปลายไตรมาสสองหรือว่าต้นต้นไตรมาสสามนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่จะมาแจ้งนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อเข้าไปตรวจสอบรายชื่อแล้วขึ้นว่าเราผ่านคุณสมบัติเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ซึ่งเฟสสองนี้ได้รับเป็นเงินสดนะคะมีการโอนให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์และงวดที่สามเนี่ยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมซึ่งมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะเนื่องจากว่าบัญชีถูกปิดบัญชีมีปัญหาบัญชีโดนอายัดตรงนี้เนี่ยต้องเข้ารีบไปแก้ไขนะคะแล้วก็ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเพื่อเงินจะได้โอนเข้าให้ตรงนี้นะคะได้รับเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ทันทีด้วยค่ะสำหรับกลุ่มดิจิตอลเฟสสองที่ได้รับเป็นเงินสดนั่นเองนะคะในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิตอลที่หลายๆคนก็เป็นกังวลใจนะคะว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่จะใช้ยังไงหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเงินสดไหมซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะคะสำหรับเฟสสามว่าได้รับเป็นดิจิตอลนั่นเองค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ